ถอยเมื่อกี้ถอยเอ้ย ได้ไหม เอาละฮะทุกท่านอ่ะวันนี้พาทุกท่านมาเปิดตัวรถใหม่นะฮะเป็นเจ้ารถขุดนะฮะโคมัสุนะฮะ พี ซี สองหนึ่งศูนย์ สองพันยี่สิบหกนะทุกคนอันนี้ไปแกะกล่องมาเลย <laughs> แต่สีดูยังไม่ได้ล้าง <laughs> แกะกล่องมาก็หลายล้านนะฮะก็ภารกิจก็จะเอามานี่ฮะลอกดินตรงนี้ทอยก็จะทอยกับเจ้านี่ฮะเมกานะฮะฮีโน่ผมจำรุ่นไม่ได้อะหกล้อรุ่นนี้อ่ะไม่เป็นไร <laughs> อ่านี่ไง เอฟ ซี เก้า เจ นะฮะอ่าเป็นรหัสเครื่องยนต์เบานี้ผมก็ไม่แน่ใจจะเจ้าโคมัตสุนี้นะฮะ ทำการ ทอยดิน ขุดดินทอย ทุกคนถ้าทุกคนสังเกตในบุ้งกีสีไม่เหมือนกันนะฮะ <laughs> อ่าบุ้งกีเป็นบุ้งกีแคทนะฮะทุกคน อันนี้ลืมลืมทำบุ้งกีมาไม่เป็นไร ถือว่าได้อยู่ขึ้นได้ไหมล่ะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องค้ำ ค้ำนิดหน่อยฮะ ไม่ใช่แค่ค้ำข้างเดียวฮะค้ำสองข้างอุ้ยอุ้ยโดน โดนกระบะนะฮะ ค้ำสองฝั่งนะ ว่า ขึ้นไม่ได้ไม่ถนัด โอเคไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน นะ เดี๋ยว ขอจัดระเบียบแมคโครก่อนนะฮะ มุมกล้องตรงนี้เอาสัก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว้างไหมอ่านี่ฮะพอดีเลย มุมภายนอกนะ อ่าแบบนี้ก็ได้อยู่มามาลองกันเลยฮะ มุม ตักตั้งแต่มุมนี้ได้ไหม อ่าดินแบบนี้ตักง่ายฮะ ตักง่ายมาก นี่ อุ้ยโดนต้นไม้โดนต้นไม้ <laughs> โดนต้นไม้นิดหน่อยทำเป็นร้อง กลัวสีบุ้งกีถลอกฮะไม่ได้กลัวต้นไม้หักนะฮะ นี่ ทำไมผมชอบขุดดินจังอะ สนุกนะทุกคนขุดดิน เหมือนได้กลับมาเล่นรถวัยเด็กอีกครั้ง <laughs> เต็มเร็วไหมนี่ ในส่วนของดินแถวนี้ผมก็จะไปเท หน้าบ้านนะฮะ มันขุดลงลึกไหมนี่ เดี๋ยวผมดูก่อน ขุดลงลึกไหมฮะดิน ดินตรงนี้ลึกไหม ขยับมาขยับมาพอ อืมลอกหน้าดินชิวๆถึงไหมล่ะตอนนี้ อ่าเกือบไม่ถึงฮะ เกือบไม่ถึงแต่ก็ถึงอยู่ สะกิดต้นไม้นิดหน่อย โอ้ยเออเอาเลยตลอด แคทก็เลย <laughs> สวิงเลยบ่อยมากฮะ ไม่รู้เป็นอะไรเฮ้ยต้นไม้ต้นไม้เออหลบต้นไม้ก่อน อ่า เหมือนบุ้งกีฮะ หกล้อเรานี่โอ้ก็ได้เยอะอยู่นะเนี่ย หนึ่งเที่ยวขนได้โคตรเยอะอะ โอ้ยต้นไม้ ผมว่าผมจะต้องตัดทิ้งแล้วล่ะต้นไม้ โดนรถผมบ่อยเหลือเกิน เต็มยัง เต็มแล้วฮะ เต็มแล้วครับเต็มแล้ว เดี๋ยวเที่ยวต่อไปเอามาจอดตรงนี้ อ่าโอเค ไปฮะ งานทอยดิน ไปเทที่บ้าน <laughs> ถอยไม่ไกล เดี๋ยวเที่ยวสองเอา เอฟ เอ็กซ์ แซด มา จะได้แบบว่า คันใหญ่หน่อย คันนี้ห้าหมื่นเลยเหรอ โอ้ หกล้ออะไรอะไร ใส่ได้เยอะจัง หกล้อบักโอ้โห <laughs> ตอนเกลี่ยนี่จะเป็นยังไงเนี่ย ยังนึกภาพไม่ออกนะฮะ โอ้ย ดูดิ หนึ่งเที่ยวอ่ะได้โคตรเยอะ อ่าไม่เป็นไรนี่ ต้องเอาคันนี้ไปต่อฮะ เฮ้ย ทำไมสะดุดจังอ่ะ เดี๋ยว อ่า มันติดบั๊ก คันเมื่อกี้ ว่าจะเอาสิบล้อไปวิ่งสักหน่อยอ่าไม่เป็นไรหกล้อนี่แหละ คล่องตัว <laughs> โหดเกิน วิ่งงานชิวๆฮะหกล้อ กระทัดรัดดีผมว่า นี่ต้องลงแบบ นี่ต้องลงมาข้างล่างนี่ถึงจะแบบ ให้มันมีจังหวะที่แบบ เรียกว่าอะไรบืนบ่อบืนบ่อ อะไรคือบืนบ่อฮะ นี่ เปิดแอร์เย็นๆรอเลยฮะ เปิดแอร์เย็นๆรอเลยวัยรุ่น วัยรุ่นทุนน้อย <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้นับว่ากี่บุ้งกี่ ก็จำไม่ได้ มันต้อง เอานิ่งๆอะไรบุ้งกี่รั่ว มันบุ้งกี่รั่วเมื่อกี้ อุ้ยเยอะอยู่นะนี่กว่าจะลอกเสร็จ ลอกไม่ใกล้ไม่ไกล เราฝั่งนู้นดีกว่า จะได้เต็มบุ้งกีดี ไม่เต็ม ชื่อมาเสียไปนิดหน่อย นี่ อืมอืม อืม โอ้โห เกือบเต็มแล้วไหมนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใกล้ๆใกล้ๆเอ้ย แถวๆล้อรถนี่แหละ <laughs> ทำไมมันตักใกล้รถไม่ได้ นึกว่าตัวเองจะเซียนก็ไม่เซียนเท่าไหร่ฮะ ก็หลงหลงลืมลืม ขับง่ายนะ โอ้ยยังไม่เต็มอีก เกินไป ไปเจ้าดินไซล่ะ ถ้าไม่ขยับรถ เรียบร้อยฮะเต็ม กดผิด เมื่อกี้ต่อไป เที่ยวต่อไปแล้ว เอามาใส่แถวไหนแถวนี้แหละ <laughs> อุ้ย อ๋อถอยเมื่อกี้ถอยเอ้ย ได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมันต้องเหยียบส่งเหยียบส่ง ไม่ฮะนี่ <laughs> เหยียบส่งก็เรียบร้อยเจอดินเนิร์ดฮะ อ่าเหยียบส่งปืดปืด ไมโครไม่ช่วยฮะต้องช่วยเดี๋ยวตัวเองก่อนจังหวะนี้ ไม่ได้เอง นะเจอดินแข็งอยู่ ไปเกาะข้างๆดินแข็งไป นี่บอกแล้วว่า มันแรง ไม่ต้องเอารถ ไมโคร อันนี้ฮะชนตูดนะ เดี๋ยวกระบะหัก <laughs> วิ่ง ช่วยเหลือตัวเองได้ชิวๆฮะคันนี้ แล้วเราจะเทตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะ เล่นท่ายากสักหน่อย ผมจะถอยเข้าตรงนี้เลย ถอยถอย อุ้ยนี่ไง ก็วิ่งได้เฉยนะ ถือว่าแรงอยู่นะเนี่ย เอ้ย พอบอกแรงหน่อยเรียบร้อยฮะ พอฮะพอ เดี๋ยวมาใส่ช่องนี้หน่อยฮะ อีกสักเที่ยวหนึ่งน่าจะพอดี เที่ยวหนึ่งฮะเที่ยวหนึ่งพอดีเลย เอ้ย อ้าว เรียบร้อยฮะ เฮ้ย ดึงก่อน <laughs> ดึงเกือบไม่ออก นี่ ก็ โอ้โห ก็สวยพอดีประมาณนี้แหละเนี่ยแป๊บนึง อ่าก็ได้อยู่ฮะสองเที่ยว เดี๋ยวสามเที่ยวมันจะนานเกินไป อี พี ต่อไปเดี๋ยวเราจะต้องหารถมาเคลียร์แล้วนี่ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะเนี่ย มาดูผลงานก่อน อืม สูงกว่าที่จอดอีก <laughs> อ่ะโอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็ ผ่านไปได้ด้วยดีนะสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบาย see you again ครับ